มาลูกมา มากินข้าวเร็วเร็ว มามา ไปกินเลยลูกไปกินเลย เร็ว กินเลยกินเลย แอะแอะแอะอันนู้นไม่ใช่ลูกอันนู้นไม่ใช่ วันนี้เอาข้าว มาให้ นางแบบอีกแล้วนะคะ นางแบบก็คือนางแบบ ดูสิ เห็นซี่โครงทุกซี่เลย อร่อยหรือเปล่า เธออร่อยไหม นางแบบ หุ่นดีมากเลยอ่ะ วันนี้เหมือนจะหิวมากกว่าคราวที่แล้วที่เอาให้เขานะคะ เอาไปกินน้ำแอร์อีก